ขอเชิญนางแบบเลยค่ะ
นี่นะคะ นี่นะคะ
นางแบบ
อันนี้ก็คุณกรรณิกาจัดให้นะคะนี่นะคะ สวยไหมคะ
สวยงามค่ะ
มีกระเป๋าด้วยนะคะ เอฟ ซี มีกระเป๋าสวยมากแล้วเท่าไหร่บอกลูกค้าด้วย
พันสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
พันสองร้อยเก้าสิบบาทสั่งได้นะคะกรรณิกาตุ้มโฮมนะคะ ก็บอกเบอร์โทรด้วยนะคะ
กระเป๋าเป็นลายศิลธรรมนะคะ เป็นลายประจำอำเภอวานรนิวาสนะคะ
นะคะ
ค่ะ
เบอร์โทร
เอ่อสนใจติดต่อนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ หนึ่ง แปด สาม เก้า ศูนย์ นะคะ แล้วก็เบอร์ add ไลน์ก็เบอร์นี้แหละค่ะ ศูนย์ แปด หก หก สี่ หนึ่ง แปด สาม เก้า ศูนย์ ค่ะ
ใครอยากติดต่อก็ติดต่อได้นะคะ
กรรณิกาตุ้มโฮมนะคะ
เอฟ ซี นะคะนี่นะคะเหมือนยายใส่อยู่ตอนนี้ก็สวยนะคะนี่นะคะ
เลิศค่ะ งามมาก
ใส่ไปไหนก็ได้นะคะใส่ขึ้นเวทีได้ใส่ไปไหนได้หมดนะคะ
สวยงาม
เอฟ ซี นะคะ สวยไหมคะคุณดูในกล้องสีสวยไหม
สวยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เรียกได้ห้านาทีแล้ว
ก็มีเซตไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวตอนนี้ให้เพื่อนๆคุยกันนะคะแต่ตอนนี้ดูปุ๊บก่อนมันมีของใครมั่งให้เขาตื่นเต้น เอฟ ซี คอยติดตามนะคะ
เชิญนายแบบได้เลยนะคะ
อย่าหัวเราะสิ
มีอะไรเกิดขึ้น
เป็นแหนมเรือเป็นอะไร
โอ้เกือบจำไม่ได้
ฮะ อะไรคุณเป็นแหนมเหรอ
เกือบจำไม่ได้ เพราะตัวเองเริ่มอ้วนขึ้นมามาอยู่กับลุงพลสองปีน้ำหนักขึ้นมาสิบกิโลนะทุกคนปีละห้ากิโลนะจากหกสิบนะตอนนี้น้ำหนักเก้าสิบน้ำหนักอีกสิบกิโลแล้ว ผมที่น้ำหนักลงลงอาจจะได้อยู่คนมากกว่านี้นะทุกคน
โอ้เหมาะเลยนะคะเดี๋ยวยายจะรอเขา มา เอามาได้ยัง
พอจะเปิดผ้าม่านกั้น
หนึ่งสองสาม
ออกมานั่งอยู่คนเดียว
คอยดูพระเอกมาแล้วนะคะ
โอ้โหนี่สิ
ว้า วใครมาเต็มยศเลย
นี่นะฮะทุกคน
โอ้ อุ้ยหล่อมากสุดยอด
จับได้พอดีนะฮะ ไม่น่าเชื่อนะโอ้โห
ทำไมวะ คุณก็จะนึกออกมาว่าเป็นทำไม
เดี๋ยวสิก็เรากล้องเราอยู่นี่เอามันย้อนแสงหรือเปล่า
นี่จะนึกโอเคแล้ว
ไม่ย้อนค่ะชัด
ป๊าบ
โอ้ไม่ย้อนไม่ย้อนไม่ย้อน
มา
ไอ้นุ้ยหล่อมากเลย
อ่ะ อย่าลืมกดให้เดี๋ยวเสือจะไปเดินออกมาใหม่
โอเคไปเร็ว
ใส่และพร้อมเพรียว
ไปเร็วยายก็จะต้องไปอยู่นะตอนนี้นะคะ
ตอนนี้เขาจะเป็นเจ้าขุนแล้วนะ ดูทรงเขาสิ
อ้าวเดินโอเค
กดได้เลย
แอนแอนแอน
สาม สอง เริ่มตึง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  ตึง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  ตึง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 
นายแบบ
นะไม่น่าเชื่อนะครับใส่ได้พอดี เอฟ ซี นะครับ มันอาจจะแน่นตรงพุงหน่อยนะครับเพราะว่าเราเราอ้วนขึ้นน้ำหนักขึ้นใช่ไหมฮะแต่ว่าจากนี้จนถึงวันที่เก้ามกราคมมีเวลาอีกประมาณสองอาทิตย์นะฮะพี่เสือจะต้องไปวิ่งนะครับทุกเช้าแข่งกับหมวดฟืนเดินนะฮะเพื่อลดน้ำหนักและก็ลดเอวจะได้ใส่
อ่ะคุณถอยหลังมาใหม่
เท่มากกว่านี้นะ firm มากกว่านี้นั่นเองนะ
เอาถอยหลังมาใหม่
โอ้ถูกใจอย่างแรง
โอ้โห
สุดยอด
อยู่ดีๆก็หล่อได้เนาะ
อ่ะนะครับ โอ้ย นะเหมือนเดินอยู่ในแคทวอล์กเลยนะฮะ
ดูดูยายก่อนอย่าเพิ่ง
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องนะขอบพระคุณนะฮะเจ้าของร้านกรรณิการ์ ตุ้มโฮมนะครับผมที่
อันนี้ของสมอนชาแนลนะคะ
นะมอบชุดมาให้กับซื้อ
คุณกรรณิการจัดให้ยายเหมือนกันนะคะ
เสื้อผ้าไปนะฮะอย่าลืมนะฝากผลิตภัณฑ์บริษัทมนโอมโฮมซับจำกัดนะฮะ ที พี สกิน ที พี บัคลี่ทีมะพร้าวพันธุ์ตาโกแคร์ที
ค่ะ ได้จากบาท
พีโกโก้และเสื้อเปโลแอดกลุ่มภารกิจนะฮะศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หกเดี๋ยวพี่เสือจะไปเลือกซื้อผ้าขาวม้าลายสวยๆก่อน
ไปดูว่าเขาจะเลือกซื้ออะไรนะคะ เอฟ ซี นะคะ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวยนะคะ เอฟ ซี สวยทุกชุดเลยนะคะ เราก็มา
มาร่วมเฟรมมาร่วมเฟรม
เข้าไปเดินสามคนเลยไป
มาร่วมเฟรมสามคน
มา
อ่าเข้าอยู่ในกล้องยายให้เลย ไปเดินมาพร้อมกันสามคนเลยอ่ะ
ไปรออยู่ตรงนู้นเลย
ต้องให้เดิน มันจะไม่ล้นกล้องเหรอ
ยายจะเดินไปจากนู้นไปไหม
ไม่รออยู่ตรงข้างเดี๋ยวเสือจะไปรออยู่ตรงกลางแล้วเดินออกมาสองคนไปยืนรอตรงนู้นเดี๋ยวเสือเปิดกล้องให้เอง
ไป ไปไปยายเปิดไว้อยู่ยาย
เออนั่นแหละไป
มากรรณิกาคุณเข้าไปทางนู้นยายไปทางนี้
มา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  ยืนอยู่ตรงยืนอยู่แล้วก็เว้นที่ให้เสือหน่อยนึงนั่นแหละ
คุณกรรณิกามา
ไปเลยไปเลย เออใส่ใส่ผ้าพันคอ present โอเค
สวยหรือยัง
เออแล้วนะเรารออยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเสือจะไปอยู่ตรงกลาง
คุณไปอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดินไปพร้อมกันสามคน
ไม่ล้นกล้องแน่นะวิ
ไม่ล้นไม่ล้นไม่ล้นเห็นพอดีทุกคน
สวัสดีค่ะ
เห็นพอดีทุกคนสามสองรอเสือเด้อ
ได้เลยนะคะ นายแบบนางแบบกำลัง
ห้า สี่สามสองหนึ่ง action เดินตึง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  หมุนกลับ
อีกรอบหนึ่ง
โอเคนะสำหรับคลิปนี้
อีกรอบ
ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฝากช่อง YouTube กรรณิการ์ตุ้มโฮมใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
สมอนชาแนลเสือพาไป
แล้วก็เสือพาไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ได้เอื้อเฟื้อจากกรรณิการ์ตุ้มโฮมเยอะมากเลยนะคะ
รอดูรอดูนะฮะ
ยังพี่เสือ
เสือ
ยังอีก
ฮะ
ไม่ใส่ด้วยนะ present
อันไหน
นั่นไง
เสื้อ ทูดีเสื้อทูดี
ใส่อีกรอบนึงใส่ทับไปเลยค่ะโชว์
โอ้ดูที่ความหล่อของเรา
ไอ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 เนี่ย
ให้ใส่ให้ใส่เท้า
ที่ใส่สี่แบบตะเกียเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ ให้ใส่เท้าตัวนี้นะ
นี่นะคะ
อ๋อ
ตัวนี้นะให้ใส่บนสวม
อ๋อเดี๋ยวไปทำคลิปเพิ่มต่างหากโอเค
จ้ะ
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็กดไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
ไว้ค่อยไปใส่ที่นู่น
อันนี้นะคะ
ชมได้เลยนะคะ
เพื่อนๆรอดูคลิปนี้นะคะเพื่อนๆจะได้ทุกคนเลยนะคะคนไหนได้แล้วก็คือ
อืม
ก็
ตั้งกล้อง
นี่นะคะจะไม่บอกนะว่าเป็นของใครหรอก
พูดเลยคุยเลยคุยเลยไม่เป็นไรขายของให้ด้วยเลย
ใส่ไว้เฉยๆแต่ยัง
เสร็จ
ก็นี่ก็ไม่เป็นไรแต่อันนี้ยังพูดแค่ตรงกลางไม่เป็นไรนะมันไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
ล่าสุดลงแล้วสี่ที่เสียงโอ้ตอนนี้ไม่มีใครดู กำลังตื่นเต้นกับเสียงอยู่ให้มันลงเดี๋ยว
ลงสีใช่ไหม
สี่โมงต่อ
อืมเอาไว้ตอนตอนใกล้ๆจะไป ไปอัพอยู่ที่บ้านนั้นเขาเปิดไปอัพร้านอะไร ร้านข้าวอัพเสร็จแล้วค่อยไป อัพไว้นะแล้วค่อยไปที่อัพให้มันหมดเลย ใช่ไหม เอาไปจอดอัพ จอดอัพเสร็จแล้วก็ไป
อ่ะอันนี้ของพี่เสือ
อ่ะเสือทองเหนือเหงื่อออก ยายก็จะใส่ไปแบบนี้เลยเพราะว่ายายเป็น present เพราะว่าจะ ถ้าเขาทำเสร็จแล้วยายก็ลงไปแบบนี้เลย อ่ะรองเท้าคืน คุณกนิกาบอก รองเท้าก็ใส่แล้วนะคะ ออกค่าผ้าขาวม้าห้าสิบบาท อันนี้ยังไม่ได้จ่าย
สแกนก็ได้นะคะ
ต้องย้ายต้องรีบไปธนาคาร บ่ายสองยี่สิบแล้ว
ไปเดี๋ยวไปหรอก นี่นะคะค่ะ
แปดนาที
ปิดบ่ายสาม